จ๋าตัวอะไร เฮ้ยมันสวยไหม
ไม่ถ่ายแล้วกลัว
ไหน Plawan ไหนอะไรหรอมีเต่าใช่ไหม
มีมอสไหม
เฮ้ยไหนอะ เฮ้ยสีสวยอะงูคอนงูคอนแปลว่างูข้าวโพดลูกไหนอะ I don't see any.
ไหนเต่าคะไหนเต่า
I don't see
บอกมาสิคะไหนเต่าน้องน้องบอกตัวใหญ่มาก
ซ่อนอยู่ข้างหลังเนี่ย น่าจะอยู่
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะลูก
มันอยู่ข้างในลูก
ไงนี่เจอแล้วเจอแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เต่าเต่าเต่า มองไปหาอากงค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงได้ธรรมชาติ
เรียกเต่า
เต่าเหรอ
ทำมือเรียกเต่า งับ
น่ารักไหม
เอาเงางับก่อน งับก่อน ไหนทำไงคะ
เอาลี่ออกมาเอาลี่ออกมาให้เข้าไปอยู่กับน้อง
ป้าเขากลัว
อ๋อมามามาเอาลี่ลงไปลี่ลงไป
หน้ามา
เดี๋ยวลี่ลงไปก่อนมา
ลงไปเลยเหรอคะ
เดี๋ยวนะลี่ไปถ่ายคู่กับเฮียหน่อยค่ะ ไปถ่ายกับงูเร็วมา
ยิ้มหวาน ไหนท่านงูโบ
เอ้ยน่ารักหวานค่ะเข้าอยู่กับน้องหน่อยเร็ว
หนึ่งสอง Plawan มองกล้องลี่มองกล้อง ลี่มองกล้องลูก ลี่กลัวไหม
กลัวไหมลี่
Plawan มองกล้อง Plawan มองกล้องลี่มองกล้อง เด็กๆมอง
วาน
ฮะกลัวเหรอ
เอ้ยลี่โดนงูพันแล้วเอ้ยจะกินหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยลี่โดนลี่โดน
แอบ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 
มามาถ่ายด้วย
แอบ เหรอ
ไอ้ปงถ่ายให้หน่อยอ่ะ ขอบคุณครับ
งูกระปะงูกระปะ
ช่วยป๊าป๊าหาหน่อย Where's snake? ในนี้ไม่มีอ่ะ Maybe in this. Oh yeah, over there. ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ไหม
ทำไม งูตัวเล็กมากเลยมองไม่เห็นเลย
มาอยู่ในนี้
เหรอไง
เขาเตรียมขึ้นดูอะไรเนี่ย
11 โมง
อยากดู
อีก 20 นาทีลูกยังไม่มา 11 โมงหนุน
แต่ทำไมเขาขึ้นไปก่อน
เขารอลูกเขารอ
ป้างูอยู่ไหนเหรอ
อยู่ใต้หิน
อ๋อตรงนี้ที่เขาส่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน เห็นหัวงูไหม เห็นหัวงูไหม
ไม่เห็นน่ะ เฮ้ยมันขยับ
มันขยับเหรอ
เข้าไปดูในตึกไป พอเข้าเดี๋ยวค่อยออก
ชื่อตลกจังว้าวไม่ถูก เฮ้ย African Horned Viper ก่อนนะเขาบอกว่าห้ามถ่ายวีดีโอห้ามสูบบุหรี่
Time to catch the king cobra by bare hand. Alright, it's too quickly and easy to catch the king cobra like this, but do not try this by yourself. Don't try this at home or any place outside the fixing for long time. การจับงูถือเป็นความสามารถของเจ้าหน้าที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับงูจงอางด้วย So thank you for the king cobra and our snake handler. สามารถถ่ายรูปได้แต่รบกวนห้ามใช้แฟลชนะครับ You can take the photo and video, but please do not use the flash. Close the flash. Thank you นะครับก็เพราะว่าแสงนะครับจากแฟลชเนี่ยก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับโชว์ได้ไม่เต็มที่ได้ โอเคครับ เราให้คุณน้องไปพักการงูชนิด2เนี่ยก็ or toad and smaller snake. When this trap, it can rise one third of its full length. It can extend the hood like king cobra. The hood is short, largest. The back of the hood is present hood marking. The venom is act on nervous system like king cobra and